สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายหน่อยพามากินแซลมอนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋ายายหน่อยสิให้เบิ่ง แต่ละป้ายร้านมันโอ้ยป้ายร้านอยู่ข้างนอกจ้ะพี่น้อง ลูกสาวกำลังสั่งอยู่จ้ะ เดี๋ยวยายหน่อยสิให้
เฮ้ยใครเอาซาบะบ้าง
บุฟเฟ่แซลมอนค่ะนะพี่น้อง แต่เฮาจองผ่านแอปนะจ๊ะ ได้ยินเสียงยายหน่อยบ่น้อ
นี่อันนี้ยัง
อยากอายเพิ่นก็เลยเว้าค่อยๆในเด้อจ้ะลูกกำลังสั่งอยู่พี่น้องจ้ะ
30 นะ
มากินกับลูกกับหลาน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอสสวัสดีครับ ทหารเกณฑ์พี่น้องทหารเกณฑ์ทหารเรือ ทหารเรือหัวลิน
แซลมอนทอดไหมหนู
เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวคันของมาละเดี๋ยวยายหน่อยสิพายพี่น้องเบิ่งนำนะจ๊ะ
ไม่พอค่อยสั่งใหม่ ไม่พอค่อยสั่งใหม่สั่งไปก่อนเนาะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนมีสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆเด้อจ้ะยายหน่อยบ่ได้มาหาพี่หาน้อง หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยากนี่แหละจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มีเวลาก็เลย
เออลืมสั่งยำแซลมอน
พาพี่พาน้องมากินบุฟเฟ่แซลมอนจ้ะ
ไม่เป็นไรสั่งได้สั่งเพิ่มได้อันนี้
บุฟเฟ่แซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ะ
เราคิดอันไหนก่อนเดี๋ยวมัน
พี่น้องเบิ่ง ซุปอะไรนะเนี่ย
อันนี้ซอส
ซอสโยโซอยู่อันนี้ซุป หยังนี่พี่น้องแต่ว่าแซลมอนบ่ทันมาจ้ะพี่น้องจ้ะยายน้อยรถเบิ่งกล้องอันนี้บ่เป็นตาเอียงตาหยังไหมจ้ะ ของบ่ทันมาอยู่พี่น้อง เพิ่งมาถึงยายน้อยบ่มีขากล้อง บ่มีขากล้องไฟในร้านสีเหลืองๆนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เขาให้เวลากี่ชั่วโมงลูก
1 ชั่วโมงครึ่ง
เขาให้เวลา1 ชั่วโมงพี่น้องบุฟเฟ่ต์เขาให้เวลา1 ชั่วโมง
กินสลาย
ต้องฟ้าวกิน ต้องฟ้าวกิน ซุปอะไรนะเนี่ยลูก
คือไม่ส่ง
ฮะ
คือสาหร่ายแหละ
ซุปสาหร่ายพะนะพี่น้องซุปสาหร่าย
ส่งมันต้อง
มาจ้ามาสดฮ้อนๆน้ำกันพี่น้องจ้าอากาศเย็นๆมาสดฮ้อนๆเนาะ กินน้ำกันกินน้ำสดน้ำไปก่อนแซลมอนมาท่านมาจ้ะ แซ่บ มันกระจิต
ซุปสาหร่าย
มันกระจืดๆแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามันกระจืดๆละอาหารญี่ปุ่นอาหารเนี่ยมันจืด
อะไรวะ
วาซา
พี่น้องจ๋า
แม่ยังไม่มา
อาหาร
เริ่มมาแล้ว
เปิดหรือยังเนาะนี่ เมืองจ้ะอาหารเริ่มมาแล้วพี่น้องแต่ว่า อันแซลมอนถาดใหญ่ที่ยายน้อยต้องการบ่ทันมาเลยจ้ะคนหลายอยู่เด้พี่น้องดาลุอะไรนะ
ดารุมะ
ดาลุมะ อ่อนนุช46พี่น้อง
39
อ่อนนุช39โอ้ยยายน้อยกับเว้าผิดเว้าถูกแล้วล่ะจ้ะ มากับลูกพี่น้องมากับลูกลูกสั่งผ่านแอปเนี่ยจ้ะเห็นพวก beauty blogger เพิ่นกินคือกันล่ะพวก เอมมี่กิติสาอะไรนะ
กิติยา
เอมมี่กิติยาเอมมี่กิติยาซุ่มเพิ่นนั่น
แม่
อาออกบัว มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าของโปรดยายน้อยจ้าของโปรดยายน้อยมากินน้ำกันได้ค่ะ มามาพี่น้อง
เอาลง
กล้องบ่ นิ่งแน่ได้จ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆนัวๆของมักของโปรดเลยจ้าของแซ่บ
แมวมอนแมวมอนมาแล้วแมวมอน
มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ
ไอ้บอสมึงชอบป้าแซลมอนอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะพี่บัวกับแม่เขาชอบไงจะได้ให้เขากิน
แซลมอนอร่อยนะเนย
ลืมกดกล้องพี่น้องจ้า น้อยๆก็บอกกับ เป้า
ถ่ายดูยังถ่ายยังถ่ายแซลมอนยัง บอสสั่งอีกปะสั่งอีกยัง
มาจ้าพี่น้องไปเลยค่ะ
สั่งไปอีก เธอก็หยิบมาสั่งมึงเขียนโต๊ะหรือเปล่าโต๊ะที่สี่
คุ้มพี่น้องคุ้ม บุฟเฟ่หัวละ
หยิบเขียนเลย
199
นี่น้องมีรูปภาพอยู่ข้างหลังเขา
เดี๋ยวกับมีค่าส่วนต่างจ้ะ
เขียนโต๊ะว่าสี่
ค่าน้ำ
แซลมอนสดดีไม่คาวเลย
อืม
เออ ไหนลองเลยนี้
ทำไงบ่
อร่อย
อืม
16ให้ด้วยอันหนึ่ง
มากินแซลมอนก็ต้องกินแซลมอนเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ
16
ยายน้อยบ่ชอบอันมันสบียายน้อยกินบ่เป็นไหมจ๊ะ
นี่ 16 เห็นไหมนี่ 16 1
ทหารโขงมันเหลียวเบิ่งหน้ายา ทหารโขงมันเหลียวเบิ่งหน้ายา อาหารเรือ ก็ปล่อยให้มาพักพี่น้อง มาที่หัวกลับไปไหม
โต๊ะสี่
กินบ่อั้นพี่น้องแต่ว่าต้องเขาให้เวลา1 ชั่วโมง
ยกมือดิ
ราดน้ำปลาร้าเขาแซ่บ
ขอเจอโต๊ะสี่มาอีกแล้วเว้ย
ตะไคร้ยายหน่อย
เขาบอกโอ้โต๊ะสี่ขยันเขียนมาก
ตำน้ำปลาแดกโคกมาซะ
เออคุ้มอยู่
มาหาคนกับพันกว่าบาทพี่น้อง
คุ้มมากอะเนาะ
อันนี้เอาคืนอันนี้เอาคืนต้องรีบกิน
พันกว่าต้องเปล่ากิน
อันนี้เอาคืนอันนี้เอาคืน ให้เขาเก็บคืนก่อน
สั่งผ่านแอปเขาไปจ่ายเงินผ่านแอปไปเลยพี่น้อง
ยำสาหร่ายก็อร่อย
น้ำเปล่า ทางกินแซลมอนแล้วกินน้ำโค้กกินน้ำ อันนี้มันแน่นพี่น้องจ้า บ่มีผักหยังเด้พี่น้องมีแต่แซลมอนล้วนๆอันนี้ผักอีหยังมื้อนี่
นี่ไงสาหร่าย วุ้นเส้น
ฮะ
วุ้นเส้น
มันเส้นหรือหัวอะไร
อ๋อใช่เหรอหัวไชเท้าเหรอ
อืม
ไม่ได้
หั
ไม่เคยกินเลย
หัวไชเท้า
วไชเท้า
นี่เหลือแต่แป้งแล้วเนี่ย
อร่อยครับ
อืม
ตั้งของหลายอย่างอยู่พี่น้องแห่งมากบ่ทันเหมือน คนหลายลูกค้าหลาย
ถอดแมสดิเหี้ยเราเปิดแมส
ช้อนกลางคืนเลย อืม
ยายหน่อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปด้วยทำมันค่ำนี้ก็น่าจะยายหน่อยสิกินต่อจ้ะ
ใส่ให้รู้ว่าเนี่ย ไม่ได้อยู่ข้างนอกกูก็ใส่
ชอบแต่พี่น้อง
แซลมอนโคตรสด
สดมาก
สาหร่ายจ้ะ บางคนก็มาคนเดียวพี่น้องคนหลายหลายเลยจ้ะ เต็มร้าน เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายหน่อยพาพี่พาน้องมากินแซลมอนอยู่ อ่อนนุช39นะจ๊ะ ยายหน่อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไป
อร่อย
แค่นี้นะจ๊ะก่อนจากกันไปขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายหน่อยพาแซ่บในช่องยายหน่อย Family นะด้วยจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องทุกคนก็ love ๆจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ ได้นางมองแล้วจ้ะได้นางมองแล้ว
มาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่วางจ้า
กินให้หมดเลยนะลูกพอแล้ว ได้นางมองจ้ะพี่น้องอิ่มคักหลายแน่นอึ้งปึ้งของมากก็กินได้จำนวนจำกัดคือกันพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าถ้าเฮากินบ่หมดเขาสิปรับบ่เขาปรับหรือเปล่าลูก
ไม่รู้
อ้าวถ้าเหลือนี่คือ
ไม่หมดไม่เหลือไม่เหลือหรอกกูกินเอง
บายบายก่อนแม่
ถ้าเหลือจักสิเอ้ยบ่ฮู้คือกันแหมพี่น้องว่าเขาสิปรับหรือบ่ปรับ
ห้ามให้เหลือกินให้หมด
ลูกก็บ่ได้อ่านรายละเอียดเลยอยู่ๆก็สั่งบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มคุ้มเกินคุ้มพี่น้องหัวละ200กว่าบาทจ้ะหัวละ213บาทพี่น้อง อันนี้ก็พันกว่า มาจ้ะถ่ายคลิปกินจ้ะ
กุ้งย่างเกลือ ฮะกุ้งย่างเกลือ
กุ้งย่าง